เอาละค่ะทุกคนอัปเดตกันหน่อยเนาะ พอดีว่าเมื่อวานนี้ทำคลอดนะคะ แล้วก็จัดการในเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็มีน้องคนสุดท้องนะคะ ที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษทั้งคืนเลยนะคะ ไม่ได้มีเวลาตั้งกล้องหรือถ่ายทำอะไรให้ทุกคนแต่อย่างใด เพิ่งจะได้มาดูคอมเมนต์นะคะ เมื่อเช้านี้ก็มีหลายคอมเมนต์นะคะ แนะนำมา ต้องใส่ไฟนะคะ ต้องคลุมผ้านะคะคือถ้าเป็น FC เก่าๆเนี่ยจะรู้ว่าแม่ดูแลเด็กยังไงแล้วนะคะ แม่ก็เลย มาเขาเรียกว่ามาถ่ายอีกครั้งหนึ่งให้ทุกคนเห็นนะคะว่าตรงนี้แม่ทราบดีค่ะว่าจะต้องเขาเรียกว่ากกไฟให้น้องนะคะ แล้วไฟที่กกเนี่ยจะต้องเป็นไฟกกสัตว์โดยเฉพาะนะคะ อันนี้แม่ทราบดีแล้วก็จะต้องมีการคลุมผ้า อันนี้ก็ทราบดีอีกเช่นกันนะคะ อยากให้ FC ท่านใหม่ๆที่เข้ามาได้ทราบว่า แม่ก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงได้หลายคอกแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกรงแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เด็กๆก็วุ่นวายเนี่ยค่ะดู เจ้าฝรั่งนี่ก็วุ่นวายมาก ถ่ายทำค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ากรงเขาเรียกว่ากรงเนี่ยลักษณะของกรงเนี่ยความกว้างเนี่ยใช้ได้อยู่แต่ว่าความแคบมันก็เยอะเหมือนกันนะคะ แคบแต่ลึกนะทุกคน เดี๋ยวจะจับน้องมาดีๆ แล้วเดี๋ยวจะให้ได้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ นั่งดูลูกใกล้ๆนะคะ ดีมากค่ะ ไม่ต้องห่วงแม่นะคะลูกนะคะ แม่ไม่ทำร้ายใครค่ะลูก ห่วงค่ะ ห่วงทุกคน ห่วงไปหมด แม่ก็เข้ามาในกรงเขานะคะ ได้ครึ่งตัว อึดอัดค่ะ เพราะมันแคบ เนี่ยนะคะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเจ้าคนเล็กสุดนะคะ คือถ้าจะไม่รอดเมื่อวานนะคะ เพราะว่าเขาไม่เอาเลยนะคะ เมื่อคืนแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะคะ ก็เอาผ้ามาปูนอนข้างๆกรง แล้วก็ฟีดนมให้ทุก2ชั่วโมง แล้วก็พยายามนะคะ เอานมเขาเรียกว่าเอานมที่เราฟีดเนี่ยทาที่เต้าแม่เขา แล้วก็พยายามให้เขากินเต้าเองนะคะ แม่เพิ่งจะหลับไปเมื่อตอน4โมงเย็นนี้เองค่ะ คือหลับของแม่คือน็อกนะคะ คือไม่กล้าหลับ เพราะว่าทิ้งไว้กับแม่เขาเนี่ย เหมือนว่าเขาจะทำร้ายเขา จะทำร้ายลูก คือไม่เอาลูกเลยนะคะ ไม่เอาเลย คือไม่เอาลูกเลยนะคะ เจ้าคนนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะคะ แม่ไม่เอาลูกหรอกค่ะ แม่สัญญานะคะ หนูนอนเฉยๆค่ะ เจ้าคนนี้ค่ะ นี่ค่ะ เจ้าคนนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวที่จะไม่รอดนะคะ หน้าขาวๆเนี่ยค่ะ จริงๆหน้าเขาขาวมากเลยนะคะ ทุกคน เขาเพิ่งจะมารักนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อคืนนี้ไม่เอาลูกเลยนะคะ เหมือนจะขย้ำลูกตลอดเวลา แม่ก็ป้อนนมเสร็จก็เอาเข้าเต้า พอเอาเข้าเต้าได้สักครู่หนึ่ง จับลูกค่ะ เหมือนกัดคอลูก แม่โอ๊ยทั้งคืนเลยค่ะ ไม่ได้หลับเลย คือต้องคอยเฝ้าอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ากลัวเขาทำร้ายลูก แล้วก็ป้อนนม ป้อนนมในที่นี้เนี่ย น้องก็ไม่ยอมดูดนะคะ คือน้องเนี่ย เขาเรียกว่า น้องจะพูดยังไงล่ะ น้องดูดไม่เป็นนะคะ น้องแบบ จะพูดไงอะ ดูดบ้างไม่ดูดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็ต้องฟีดด้วยนะคะ เอาเข้าไปใน ปากบ้าง แล้วก็ให้เขาดูดบ้าง จน ประมาณสักประมาณ สองโมงเช้าอะค่ะ เริ่มดูดเป็น พอเริ่มดูดเป็น คราวนี้ก็ เอาเข้าเต้า เอาเข้าเต้านะคะ ทางนี้ก็ไม่ยอมรับลูกนะคะ เพิ่งจะมายอมรับลูกเมื่อตอนบ่าย นะคะ บ่ายนี้แม่ก็ไม่กล้าที่จะทิ้งไปไหนเลย คุยกับพี่อ้อมตลอด พี่อ้อมทำไงดีว่าไม่ไหวแล้ว จะน็อก คือแบบ มันง่วง มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ยังไม่ได้นอนเลย ก็คือแบบ ไม่ไหวจริงๆอะนะคะ ก็พูดกับเขาบอกยอมรับลูกเถอะนะ เพราะว่าแม่ก็ไม่ไหว จะทรมานแม่ไปถึงไหน จะฆ่าลูกเหรอ ไม่เอานะ ลูกต้องแข็งแรงอะไรเงี้ย เด็กแข็งแรงแล้ว แม่ดูแลให้ได้ เราช่วยกัน พูดกับเขาทุกอย่างนะคะ จนน้องแบบ น้องก็ดีขึ้นนะคะ น้องก็ดีขึ้น ก็คิดในใจว่า เฮ้ย เราต้องพาเด็กเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า ไปอยู่กับหมอหรือเปล่า ไปอะไรหรือเปล่า นี่ทรายแมวนะคะ มันติดมือแม่มา เพราะว่าแม่เท้าอยู่ตรงนี้ค่ะ เราต้องพาเขาไปหรือเปล่านะคะ ขณะนั้นที่แม่คิดแม่พูดเลยนะคะ ว่าแม่ไม่มีสตังค์ วันนี้ไม่มีสตังค์เลย นะคะ แล้วจะเอาตรงไหนไปแอดมิด ร้องไห้ ก็ไม่รู้จะพูดไง พูดกับพี่อ้อม พี่อ้อมบอกว่าวันนี้พี่จะไปซื้อข้าวนะที่ภูริ เอาอะไรไหม ที่ภูริเนี่ยเขาลดราคานะ กระสอบหนึ่ง50 บาทก็มี 30 บาทก็มี ลดราคาไม่ใช่ 50 บาท 30 บาทนะคะ แบบ ประมาณ 1,500 ก็เหลือ 1,450 อะไรอย่างเงี้ย เอ๋จะเอาอะไรไหม ในใจคิด ก็เลยบอกกับพี่เขาตรงๆ พี่อ้อมน้องไม่มีเงินติดกระเป๋าเลย น้องอยากได้ ล้อกรงเนี่ย 2 ชุด นะพี่ชุดละ100 2 ชุด แล้วน้องก็อยากได้ข้าวแมว น้องอยากได้ข้าวเด็กพี่ ครั้งที่แล้วซื้อมาก็ใกล้หมดแล้ว น้องอยากได้ข้าวเด็กให้พวกเวทมนต์กิน เวทมนต์กับแก๊งส้มให้ได้กินเพราะมันจะหมดแล้วเขาบอกไม่เป็นไรเอ๋เดี๋ยวพี่ซื้อให้บอกแต่เอ๋ไม่มีตังค์ให้พี่เลยนะเอ๋ยังไม่มีจริงๆแกก็บอกว่าแกจะซื้อให้ก่อนนะคะแล้วแกก็ซื้อมาพอใกล้ถึงปากซอยแกก็โทรศัพท์มาเอ๋มารับของนะ เราก็รับของก็ดีใจคือแกจะซื้อให้อีกนะคะแกจะซื้อข้าวคานิว่าให้อีกอะไรให้อีกก็เลยบอกว่าพี่มันจะเป็นหนี้กันเยอะเอ๋ไม่มีหรอกแล้วตอนนี้เอ๋นอนไม่หลับเลยง่วงมาก ไอ้เจ้านี่ก็ไม่ยอมรับลูกตัวเองเอ๋ต้องเฝ้าอยู่ตลอดเวลาก็คุยกับพี่อ้อมแบบคุยด้วยจิตตกด้วยสารพัดอะนะ สารพัดเลยแล้วก็ อยากได้ข้าวเบาหวานด้วยนะคะก็บอกพี่อ้อมเขาว่าถ้ามีข้าวเบาหวานเนี่ย4 กิโลเนี่ย เอานะ พี่อ้อมเขาบอกมีแค่กิโลเดียวกิโลเดียวเนี่ยมัน900กว่าบาทนะคะแต่ถ้า4 กิโลเนี่ยมัน 2,000 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อ4 กิโลเนี่ยมันคุ้มกว่าข้าวเบาหวานก็คือข้าวของเสือส้มนะคะทีนี้มันมีกิโลเดียวพอมีกิโลเดียวเนี่ย เอ๋เองก็บอกพี่อ้อมว่ามันไม่คุ้มเอามาเอ๋ก็ต้องไปซื้ออีกเดี๋ยวรอให้มันมี4 กิโลดีกว่าแล้วค่อยว่ากัน ก็เป็นเนี่ยค่ะก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ไม่สามารถเอาไอ้ตัวเล็กเนี่ยไปแอดมิดได้ ก็ต้องดู ยังไงก็ต้องดูยังไงก็ต้องให้ยอมรับเขายอมรับลูกเขาเขาเลียลูกเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอาตัวเล็กตัวนี้ก่อนโอ้ย เดี๋ยวทับลูกจ๋าลูก ให้ลูกจ๋ากินนมนะ น่ารักนะทุกคน เอกก็พูดไปเรื่อยนะแต่ที่พูดทั้งหมดเนี่ยมันคือความจริง คุยกับพี่อ้อมได้เลยว่าสิ่งที่เอ๋พูดมันคือความจริงไหมเพราะว่ามีอะไรก็คุยกับแกตลอด อยากได้อะไรก็โทรหาแก เราก็ไม่มีเนาะมีแต่แกเป็นที่พึ่งถามว่าแกมีไหมแกก็ไม่มีไปหยิบหายืมมานะคะไปหยิบยืมมาให้เราอีกต่างหาก เพราะแกน่ารักไงเราก็ไม่มีใครมีแต่แกนะคะ พูดคุยไปด้วยอะไรไปด้วยสัพเพเหระทุกคน ก็ได้ให้เห็นอัปเดตกันนะคะว่าเรายังเฝ้าดูอยู่เด็กน้อยอยู่นะคะ กลัวเขาไม่รับลูกไง กลัวไม่รับ กินนมซะสิลูก กินนมซะ กินนมนิดนึงลูก กินนมนะลูกนะยายจ๋ารักลูกที่สุดนะคะ กินนมซะนะคะเดี๋ยวยายจ๋าป้อนอีกนะคะเก่งมากค่ะโอ้ยทูนหัวยายจ๋าเก่งสุดในโลกเลยจ้างับเข้าไปลูก งับเข้าไปค่ะลุ้นให้เขางับ พยายาม ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะทุกคน ตราบใดที่ยังงับไม่เป็น งับเข้าไปลูก งับเข้าไปค่ะ ต้องคอยทำอย่างเงี้ย ให้แม่เขายอมรับด้วย งับเข้าไปลูก แม่ก็ขยับเขยื้อนซะเหลือเกิน เหมือนปากเขาเล็กอะค่ะ งับเข้าไปลูก มันลำบากอะทุกคน เนี่ยเอต้องคอยทำอย่างเงี้ย ให้เขาได้กินนม ตอนนั้นทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องจับสองมือนะ จับปากแม่มือนึง จับหัวแม่มือนึง เพราะแม่พยายามจะกัดลูกไม่เอาลูกคนนี้เลย ได้ละ ไม่เอาเลย ไม่เอาไอ้ตัวเล็กคนนี้เลย กุ้ม เอาละค่ะทุกคน เข้ามาอยู่ครึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวจะเป็นอัมพาตซะ เพราะว่าเก่งตัวอยู่ ให้ได้เห็นกันนะคะ ไอ้ตัวนี้มันฉลาดที่สุดทุกคน ไอ้เจ้าสลิดดกเนี่ย มันฉลาดที่สุด มันกินนมเก่งที่สุด กินแล้วนอน กินแล้วนอน มันฉลาดที่สุดไอ้คนเนี้ย มันฉลาดสุดเลย แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน จะอัปเดตเรื่อยๆนะ